สวัสดีครับนักเรียนในชั่วโมงนี้นะครับครูจะใช้วิดีโอในการสอนเธอนะครับ ให้นักเรียนเปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในเรื่องของใบงานที่4นะครับใบงานที่ 4 จะพูดถึงเรื่องของลักษณะของภาพออบบิทนะครับ เป็นแบบนี้ให้นักเรียนมาหยิบใบงานไปทำนะครับ ตามรูปภาพนี้นะครับ โดยให้นักเรียนอ่านคำสั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ นักเรียน เขียนภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เขียนลงในกระดาษเขียนแบบ โดยใช้มาตราส่วน 4 ต่อ 1 นะครับ 4 ต่อ 1 ก็คือเอามาคูณนะครับ ทุกด้านคูณกันนะครับ ตามลักษณะของภาพที่ครูจะพาทำในตอนนี้นะครับ ให้นักเรียน เปิดวิดีโอชุดนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ครูจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดนะครับ แต่นักเรียนก็ให้หยุดแล้วก็ทำตามไปทีละนิดนะครับบางครั้งครูก็อธิบายบ้าง บางครั้งก็ไม่อธิบายนะครับ ครูใช้เวลาในการอัดคลิปให้เร็วที่สุด เพราะว่าครูวันนี้ครูติดธุระที่สกลนครครูต้องรีบไปนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนขีดนะครับ เส้นมาตรฐานด้านล่างนะครับ คือเส้นนี้ นะครับ คือเส้นนี้นับขึ้นมาบรรทัดที่2นะครับ บรรทัดที่2แล้วก็ขีดเส้นมาตรฐานเส้นเต็มบาง ครับเส้นเต็มบางแบบนี้นะครับ จากนั้นก็แบ่งส่วนนะครับ แบ่งส่วน เหมือนเดิมนะครับทำเส้นมาตรฐานนะครับ ภาพออบบิทนั้นจะเป็นภาพที่ นะครับ เราจะยกขึ้น นะครับข้างเดียวนะครับ จะทำมุม 45 องศานะครับ โดยใช้เซต 45 องศาในการทำนะครับ ดูตามรูปภาพก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับภาพ isometric เหมือนกับภาพ isometric ทั่วไปนะครับ ก็ทำกรอบก่อนนะครับ คือทำเป็นรูปกล่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ได้เส้นแนวดิ่งเส้นแนวนอนแล้วเหลือเส้นยกระดับตรงนี้นะครับ ขีดขึ้นไปนะครับ เราก็มาดู ศึกษาภาพเหมือนเดิมครับ ความกว้างของภาพด้านข้างนะครับ ด้านข้าง 40 40 ก็ต้องคูณเท่าไหร่ครับ คูณ 4 4 คูณ 40 เป็น 160 160 เราก็วัดเลยครับ 160 ความกว้างทั้งหมด 160 160ปึ๊บนะครับ ด้านหน้าเท่ากับ 20 บวก 3 เป็น 30 30 คูณ 4 เป็น 100 3 42 นะครับ ก็เป็น 120ครับเราวัด 120 120 ก็จุดไว้นะครับ จากนั้นความสูงดูจากนี้ครับ 1 2 3 30 3คูณ4 12 ก็ความสูงนะครับ 12 เราก็วัดเลยครับ ลืมนะครับเหมือนเดิมนะ จุดขีดแล้วก็เท่ากับ 12 นี้นะครับ เมื่อเราได้ความกว้างความยาวความสูงนะครับ เราก็ขีดเส้นแนวดิ่งเป็นเส้นที่ 2 และ 3 นะครับ ตรงนี้ นะครับทำเส้นกรอบก่อนให้เป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อน เป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ เลื่อนที่สไลด์ขึ้นไปให้ได้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ความสูงก็ตรงนี้ขีดปึ๊บแล้วก็จะได้เส้น ยกระดับไปทางขวามือนะครับ ใช้มุม 45 องศานะครับ ครูจะไปอย่างเร็วนะให้พวกเรา หยุดเอานะครับ หยุดเอาเพราะครูก็ต้องรีบเพิ่งอัดคลิปเสร็จเมื่อกี้ นะครับ ให้สุดไปเลยเพื่อที่เราจะเขียนเส้น บอกขนาดกำหนดขนาดนะครับหาจุดตัดด้านบนก็เหมือนเดิมครับ จุดตัดด้านบน นี้นะครับ ขีดเผื่อไว้นะครับจากนั้นเราก็มาดูรายละเอียดก็ดูตามนี้ครับด้านข้างนะครับก็จะมีส่วนที่ถูกตัดออกแต่วัด45 25ความยาว25มิลลิเมตรคูณ4คูณ4นะครับ100ก็วัดส่วนหลังคือส่วนนี้นะครับวัดส่วนหลังมา100นะครับหรือ10เซนติเมตรหรือ100มิลลิเมตรแล้วก็วัดเข้ามา จุดตัดให้อยู่ตรงศูนย์นะครับ10อยู่ตรงไหนเราก็จุดไว้นะครับ10เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ ทำเส้นนะครับทำเส้นแนวนอนไว้เลยปึ๊บนะครับ ตัดยาวก็ได้จุดตัดตรงนี้เราก็ขีดเส้นแนวดิ่งลงมานะครับจะได้ตัดตรงขอบ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ต่อไปเราได้ด้านข้างแล้วนะครับด้านข้างแบ่งเป็นส่วนทีนี้ส่วนด้านหน้านะครับเราก็มาดูด้านหน้าด้านหน้าถูกแบ่งตรงนี้ก็ฝั่งนี้20ฝั่งนี้10เราก็วัด ครับ20 20ฝั่งนี้นะครับก็20ก็ คูณ4นะครับคือ20มิลลิเมตรคูณ4นะครับ20คูณ4เป็น8นะ2คูณ4เป็น8นะครับ2คูณ4เป็น8แล้วก็จุดไว้ที่8ส่วนที่เหลือก็จะเป็น ส่วนที่เหลือก็เป็น10นะ10 10ก็10คูณ4เป็น40นะครับก็ได้จังหวะของ40พอดีแล้วก็ขีดเส้นแนวดิ่งนะครับ แบบนี้ แล้วก็ยกระดับไปทางขวามือนะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ได้ส่วนแบ่งของด้านข้างทีนี้ก็เหลือความสูงความสูงก็เท่ากับ10นะครับแล้วก็ตัดเฉือนเข้ามานะครับแล้วที่เหลือก็เป็น ตรงนี้ก็เป็น10แล้วก็10นะครับก็มี2ขั้นตอนนะครับก็วัดไป10 10 10อยู่3ครั้งก็10คูณ4เป็น40 40 40นะครับก็แบ่ง40หมดเลยนะครับ ก็ วัดศูนย์ตรงจุดตัด ก็40วางให้ตรงก็วัดครั้งเดียวเลย40กับ80ครับแล้วก็ขีดเส้น แนวนอนนะครับ ขีดเส้นแนวนอนปึ๊บแบบนี้นะครับ ขีดเส้นแนวนอนได้เลยในเส้นร่างแบบนะครับแบบนี้แล้วก็ขีดยกระดับ นะครับตัวขอบข้างเราก็ขีดยกระดับตามขอบข้างแบบนี้ ก็ยกระดับไปด้านหลังฉายไปด้านข้างก่อน ขีดให้สุดนะครับขีดให้สุด ขีดให้สุดเลย ด้านบนด้วยนะครับ ตรงจุดตัด นะครับแล้วก็ด้านข้าง ขีดหมดเลยครับครูอาจจะขีดไม่สุดเพราะว่าในรูปภาพนะครับมันไม่สุดนะครับเราก็สังเกตรูปภาพไม่สุดตัวไหนสุดมันก็คือตรงนี้ด้านล่างนะครับตรงสุดแล้ว ตรงสุดเราก็มาดูตรงนี้ครับแล้วก็วัดขอบมาตัดกับเส้นนี้ครับ แบบนี้ เมื่อได้ขอบหลังนะครับของรูปภาพ นี่ขอบหลังของรูปภาพก็ตัดเส้นแนวดิ่งขึ้นไปด้านหลังครับมันก็จะตรงกันกับตัวนี้ครับ ตรงกันปุ๊บแบบนี้นะครับเมื่อตรงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับส่วนด้านข้างมันถูกตัดเฉือนแบบนี้นะครับแบบนี้นะแล้วก็ <coughs> เอาฉายตัวนี้ลงมาเลยครับมาตัดกับเส้นนี้ครับ นี่ ขีดเส้นแนวดิ่งลงมาเลยตัดปุ๊บ ก็เจอจุดตัดตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ยกระดับ นะครับขีดเส้นแนวระดับมาตัดมาครับ ตัดมาปุ๊บเราก็จะไม่เห็นสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดตัดเหมือนกันเราก็ขีดเส้นแนวดิ่งลงมานะครับตัดกับเส้นที่เราขีดมาเมื่อกี้นะครับก็จะได้เส้นตัดตรงนี้นะครับจากนี้มานี่เราก็เห็นจุดตัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครูอาจจะเขียนเร็วอาจจะเส้นมันจะไม่ทับกันนะครับเพราะครูต้องการความเร็วนะครับให้เธอมีความละเอียดในการเขียนด้วยนะครับจากนั้นเราก็มาเช็คว่ารูปเราเสร็จหรือยังนะครับ รูปเราเสร็จหรือยังเราก็มาดูครับจากนี้ตัวนี้ก็เป็นส่วนด้านล่างนะครับคือส่วนนี้นะครับเป็นขั้นขึ้นมาตรงนี้เป็นขั้นที่1ครับตามรูปจริงนะครับตัวนี้ก็ส่วนบนสุดตัวนี้ก็เป็นส่วนด้านล่างเรามาดูนะครับครูจะลงเส้นเต็มหนานะครับลงเส้นเต็มหนาให้ดูครับ เสร็จแล้วก็ทุกคนก็ต้องลงเส้นเต็มหนาอยู่แล้วนะครับ ก็ขีดแล้วก็หมุน นะครับเวลาครูขีดก็ขีดไปเส้นยกระดับแบบเดียวกันแบบครูก็ได้นะครับ ขีดอย่าให้เลยนะครับให้พอดี พอดีกับจุด นะพอดีกับจุดนะครับ พอดีกับจุดตัด อย่าให้เลยนะครับถ้าเลยก็ลบออก ครูอาจจะรีบหน่อยนะครับเพราะว่าครูต้องรีบกลับนะครับเพื่อจะให้ทัน เพราะว่า พอดีญาติครูที่เป็นลุงนะครับที่อยู่บ้าน กำลังจะเสียนะครับก็ ครูต้องรีบนะครับไปดูใจนะครับ แบบนี้นะ เมื่อลงรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พวกเราลงเส้นเต็ม เส้นบอกขนาดกำหนดขนาดเองนะครับอันนี้คือวิธีการขั้นตอนการทำรูปภาพรูปนี้นะครับเป็นภาพลักษณะของภาพ การเขียนภาพออบบิทนะครับการเขียนภาพออบบิทชื่อชิ้นงานให้เขียนว่าชิ้นงานใบงานที่4ลักษณะของภาพออบบิทนะครับแบบนี้นะครับชื่อชิ้นงานนะดังนั้นให้นักเรียนทำ ทุกคนแล้วก็ตั้งใจทำหวังว่าในคลิปนี้จะสอนพวกเราได้เต็มที่แล้วพวกเราก็ตั้งใจทำนะครับให้อยู่ในห้องอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เสียงดังนะครับเมื่อทำงานเสร็จแล้วให้เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยใบงานนะครับใบงานก็ให้มา เก็บรวบรวมไว้นะครับ ใบงานเก็บรวบรวมไว้นะครับครูจะวางไว้ข้างบนนะครับก็เธอมาถึงเวลาแล้วก็มาเก็บเอาใบงานตัวนี้อยู่บนโต๊ะครูนะครับแล้วก็ นำไปติดที่โต๊ะเธอแล้วก็เก็บส่งคืนด้วยนะครับแล้วก็ชิ้นงานเก็บรวบรวมมาส่งไว้ที่ชั้นเหมือนเดิมนะครับไว้ที่ชั้นนะครับฉะนั้นหวังว่านักเรียนคงจะทำทุกคนแล้วก็ทำแบบเงียบไม่เสียงดังนะครับเพราะว่าครูให้พวกเราได้ เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับก็ช่วยเหลือครูด้วยนะครับเพราะว่าครูก็จำเป็นนะปกติแล้วครูก็จะสอนพวกเราอย่างเต็มที่นะครับก็หวังว่าพวกเราจะให้ความร่วมมือนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ ให้โชคดีในการเรียนนะครับ ให้หัวหน้านะครับเวลาเสร็จเรียบร้อยหรือในห้องนะครับถ่ายคลิปนะครับต้น ถ้านักเรียนมาครบแล้วทุกคนก็ถ่ายคลิปให้ครูด้วยแล้วก็ส่งในกลุ่มแล้วก็ช่วงกลางๆนะครับกลางชั่วโมงนะครับว่าถ่ายคลิปอย่าดื้ออย่าซนนะครับแล้วสุดท้ายก็ถ่ายคลิป ใครที่ส่งงานก็ ถ่ายรูปภาพนะครับถ่ายรูปภาพส่งให้ครูด้วยนะครับ ให้ทุกคนตั้งใจทำงานครับสวัสดีครับ